สวัสดีครับราศีธนูนะครับเดือนมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับหมอเจจะใช้ไพ่ยิปซีทำนายนะครับส่งกำลังใจส่งจิตมาด้วยนะครับขอให้ไพ่ออกมาอย่างที่ชาวราศีธนูต้องการครับ เดี๋ยวเรามาดูใบแรกก่อนนะครับตัวตนของท่านในเดือนมีนา ได้ไพ่ Queen of Swords ครับกล้าตัดสินใจกล้าตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิตได้มากขึ้น ได้ดียิ่งขึ้นครับแล้วก็ รับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ดียิ่งขึ้นนะครับ Queen of Swords ขึ้นมาอย่างนี้ก็สบายใจได้นะครับว่าทุกการตัดสินใจนั้นเฉียบขาดเฉียบแหลมนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้หญิงชาวราศีธนูเนี่ยรู้สึกว่าช่วงนี้จะ มีความกระโชกโฮกฮากมีความ เก่งกาจมีความสามารถสูงครับผม ต่อไปนะครับ ในเรื่องของความคิดนะครับ ได้สิบถ้วยนะครับอยากจะให้ชีวิตมีความสุขอยากจะให้ครอบครัวลงตัว ให้เกิดความสบายใจเกิดขึ้นในครอบครัวนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับถือว่ามีโอกาสอยากจะไปเยี่ยมญาติอยากจะเยี่ยมญาติเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมฝูงนะครับ เป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวราศีธนูเลยอันนี้ เรียกว่ามีความคิดถึงครอบครัวทำอะไรนึกถึงครอบครัวเป็นส่วนใหญ่ครับ ต่อไปนะครับในไพ่ของ การเงิน การเงินยังมีเรื่องให้ต้องคิดค่าใช้จ่ายยังเยอะอยู่นะครับมีเรื่องให้ต้องคิดมากมีเรื่องให้ต้องกังวลอยู่กับเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับชาวราศีธนูในเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยได้จ่ายยังเยอะอยู่และบางคนต้องจ่ายไปกับสุขภาพด้วยนะครับอาการปวดหัวหรืออาการเรื้อรังของโรคที่เกี่ยวกับระบบสมองนะครับยังมีอยู่ นะครับผมต่อไปในภพของเพื่อนฝูงสาชาวงสังคมเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวดูกันนะครับ เป็นคิงถือไม้เท้าครับช่วงนี้อาจจะ เพื่อนของท่านอาจจะมีข่าวดีเรื่องการเลื่อนตำแหน่งเรื่องการงานนะครับหรือบางคนอาจจะได้งานจากเพื่อนใครที่ยังว่างงานอยู่ชาวราศีธนูเพื่อนของท่านจะชวนท่านไปทำงานนะครับหรือช่วงนี้สังคมของท่านจะอยู่ในที่ทำงานซะเยอะนะครับได้พบปะคนใหญ่คนโตคนที่ มีความอาวุโสกว่าทางด้านการงานครับ ต่อไป พันธุครับสุขภาพนะครับของคนที่บ้านที่เป็นผู้หญิงหรือก็เรื่องของบ้านนะครับเป็นไงบ้างได้เป็น Temperance ครับมีสุขภาพถามว่าเรื่องของบ้านเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายนะครับบางท่านมีการโยกย้ายไปบ้านใหม่มีการเช่ามีการซื้อบ้านใหม่เกิดขึ้นนะครับหรือสุขภาพของ คนในบ้านเนี่ยเรียกว่ายังแข็งแรงสมบูรณ์ดีอยู่นะครับ ต่อไปนะครับในภพของปุตตะนะครับสิ่งใหม่ๆนะครับบริวารหรือลูกหลานเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวดูกัน ได้สิบดาบครับต้องระวังการ สุขภาพของลูกหลานระวังการเจ็บปวดปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะครับ อาการ ไม่สู้ดีนะปวดกระดูกสันหลังนะครับแล้วก็อาจจะ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับอันนี้ต้องระวังนะสิบดาบขึ้นมาอย่างนี้นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะต้องระมัดระวังนะครับเป็นห่วงและฝากตักเตือนลูกหลานด้วยนะครับ ต่อไปในพวกอุปสรรคครับ อุปสรรคอริอุปสรรคในเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นไงบ้างเดี๋ยวดูกันนะครับเป็นแปดเหรียญครับระวังเรื่องการลงทุนนะครับ หรือระวังเรื่องการเสี่ยงโชคนะครับลงทุนเสี่ยงโชคเรื่องอะไรยังไม่ได้ตามที่วางแผนไว้นะครับหรือการที่จะ ลงเงินยังไม่ได้ตามเป้าที่วางไว้นะครับอันนี้ต้องระวังหรือการจะทำงานหลายๆอย่างเนี่ยดูแล้วเงินยังตอบแทนยังไม่ได้ตามที่ท่านต้องการครับ ต่อไปในเรื่องความรักครับคนโสดคนมีคู่มาดูกัน ได้แปดถ้วยครับคนโสดก็จะรู้สึกเหงาๆเปล่าเปลี่ยวโดดเดี่ยวนะครับส่วนคนมีคู่เนี่ยอาจจะช่วงนี้อาจจะต้องห่างไกลกันหน่อยนะครับอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันเยอะสักเท่าไหร่นะครับสำหรับชาวราศีธนูซึ่งก็ไม่จะมีปัญหาใหญ่ไม่ได้มีอะไรเขาเรียกว่าไม่ได้มีอะไรต้องเป็นห่วงมากนะครับอาจจะเป็นภาวะในการอยากอยู่คนเดียวอยากจะทำอะไรคนเดียวนะครับสงบสงบนะครับ ต่อไปในเรื่องของ สุขภาพร่างกายตัวท่านเองการเดินทางได้เป็นเดอะฟูลครับสุขภาพไม่มีต้องเตือนมากนะครับการเดินทางอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะครับต่างจังหวัดช่วงนี้อาจจะเดินทางเยอะอาจจะเดินทางบ่อยหน่อยนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับบางคนเดินทางไปหาลูกหลานของท่านไปเยี่ยมลูกเพื่อนไปเยี่ยมลูกของญาติอะไรก็แล้วแต่แหละนะครับแล้วก็มีการเดินทางไปเที่ยวนะครับผ่อนคลาย ต่อไปครับในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับสนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับชื่อเสียงความสำเร็จเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวดูกัน ได้ เป็น High Priestess ครับ การสนับสนุนของผู้หลักผู้ใหญ่นั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีครับจะมีผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือใครที่คาดหวังในเรื่องของการสนับสนุนนั้นจะมีผู้ใหญ่ผู้หญิงเข้ามาช่วยเหลือหรืองานที่ต้องออกสื่องานที่ต้องสังคม นั้นจะได้รับความสำเร็จจะได้รับชื่อเสียงจะได้รับ เขาเรียกว่าโอกาสดีๆที่จะเข้ามาหาท่านชาวราศีธนูนะครับในเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะใบนี้ขึ้นมามีความสำเร็จแล้วมีเสน่ห์ด้วยนะครับเสน่ห์โดดเด่นนะครับ ต่อไปการงานนะครับโดยเฉพาะขึ้นเป็นไพ่อะไรบ้างเดี๋ยวจะจับมาขึ้นมานะครับ การงานโดยเฉพาะเป็นไพ่ห้าไม้เท้าครับยังมีความวุ่นวายอยู่ในเรื่องของการงานครับยังมีความเขาเรียกว่ายังไม่ลงรอยลงตัวในเรื่องของการงานอยู่ยังต้องทำงานเยอะยังต้องทำงานหนักอยู่งานยังไม่ค่อยลงล็อกเข้าที่เข้าทางครับ ต่อไปในเรื่องโชคลาภครับโชคลาภฟลุกๆจะเป็นยังไงบ้างนะครับลาภมาจากอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกัน โชคลาภมาจากเด็กครับมาจากเรื่องของเด็กหรือบางท่านอยากจะมีลูกก็มีโอกาสมีลูกบางท่านจะมีโอกาสได้เจอโชคลาภเก่าๆได้เจอเพื่อนเก่าๆนะครับได้เจอบุคคลเก่าๆหรือแฟนเก่าอันนี้เป็นไปได้นะหกถ้วยขึ้นมา สุดท้ายท้ายสุดครับ สิ่งที่จะต้องเตือนนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องอะไรมาดูกัน ต้องระมัดระวังบริวารหรือบุตรหลานคนที่อายุน้อยกว่าครับดื้อซนหรือสัตว์เลี้ยงระวังหมากัดหมาแมวข่วนอะไรประมาณนี้นะครับระวังลูกหลานบริวารไม่ค่อยเชื่อฟังเท่าไหร่นะครับสำหรับชาวราศีธนูนะอันนี้ต้องระมัดระวังไว้นะครับในเดือนนี้ครับก็จบไปแล้วสำหรับเดือนมีนาคมสำหรับชาวราศีธนูครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ